การบำเพ็ญตนคำที่สอง
养生第二句。
ความดีคือการบำเพ็ญคุณธรรม
善能育德。
ความดีคือการบำเพ็ญคุณธรรม
善能育德。
ความฉลาดคือพรสวรรค์
聪明是一种天赋。
แต่ความดีงามคือสิ่งที่เลือกปฏิบัติได้
而善良却是一种选择。
ความดีงามคือคุณธรรมที่สวยงามที่สุดในโลก
善良是世界上最美好的品德。
มันอาจไม่สามารถตอบสนองความหวังของคุณ
它或许不能让你得到所有你想要的。
แต่มันสามารถบันดาลให้จิตใจของคุณมีความสงบสุขในทุกสิ่งที่คุณทำ
但却会让你所做的一切都内心安定。